พอมันไปไล่ปุ๊บอากาศมันสีไล่อากาศออกไป พออากาศออกไปปุ๊บมันดับก่อนกันเลย แต่ความร้อนลดปะ ความร้อนอยู่กระทะบ่ทันลดนะครับเพราะฉะนั้นมันก็คายไอไปเรื่อย
เออพี่กบ
ไม่ต้อง
ถึงจุด
พี่กบ
ว่าไฟปุ๊บมันก็ลุกเขียวเป็นไฟขึ้นมา
ชัดเลย
เอาหยุด
อ่ะลองอีกสักคนครับลองอีกสักคน
มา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 นี่ครับ ฉีดดับฉีดดับแล้วพอนะ
อ่ะเปลี่ยนคน
ยกมาวางก่อนครับยกมาวางก่อน
จะมาวางก่อนครับมาวางก่อน
สลักก่อน
ใกล้ๆตรงจุดเกิดเหตุก่อน
วางครับวาง
วางครับวางวาง
เอาทำตามขั้นตอนดึงปลดกดสายทำไงครับ
ปล่อยเลยปล่อยสายเลย อ่ากดเลยครับกดเลย
อันนี้ให้ได้ลองว่ามีของเลยทดลองเราไม่ต้องไปลองเองที่บ้านแล้วตอนนี้
อ่า อ่า
เออ
ฉีดพอดับก็หยุดเลยนะไม่ต้องฉีดยาวนะครับ
ระยะฉีดอยู่ที่ ไปได้ถึงสองเมตรนะครับหนึ่งถึงสองเมตรโดยประมาณ
อ้าวพอแล้วครับ เอาให้ดูเฉย คราวนี้มาดูที่ผมบอกว่า ที่ผมบอกว่า เวลาที่เราเนี่ยเราจะไปลดความร้อนมันได้จริงไหมนี่ครับน้ำมัน ดูว่ามันจะใช้งานได้จริงไหมพี่หวานผมอยู่ไหน เชิญครับ
ลองดูครับลองดู
ผม ผมต้องการคนสวยเท่านั้น
โอ้เราอุตส่าห์ เราอุตส่าห์ท่าขี้มา
เขาเรียกว่าคนที่จะดับไฟในซวงได้นั่นคือคนสวยจริงไหม
อาเท อ้าวครับเท
รอดูครับ
ค่อยเทนะครับเท
สวยดับไฟได้
อ่าดูค่อยเท ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวเขาเทลงเทลง
ค่อยๆเทลงครับค่อยๆเทลง
เทเท
ครูฝึกครับหลบหลบเลยครับครูฝึก
เทลงไปเทลงไป
ครูเอคะครูเอถอยนิดนึง
ครับ อ่าเทลงไปเทลงไป
อัดคลิปนิดนึง
เทลงไป เทหมดเลยเทหมดขวดเลย ไปค่อยๆเทเทถ้าเราร้อนเราถอยมาก่อนเราเทใหม่ได้
ยะ
อ่า
นะครับตอนนี้ขนกำพร้าก็ไปแล้วหน่อยหนึ่ง
เห็นไหมครับ อ่อนลงไหม อ่อนลงครับเทไป พอแล้วพอครับถอยหลังออกมา
แหวนทำไมหลุดลงไปล่ะแหวนทอง
แหวนแหวนแหวนทองหลุดใช่ไหม
เอาหนาคือดำแท้
กรณีที่เราเติมลงไปนะครับถ้ามันปริมาณมันเยอะพอปุ๊บมันจะช่วยลดความร้อน
อันนี้มันพอๆกัน
ถ้าลดความร้อนกระทะได้ปุ๊บไฟมันจะ
อันนี้มันพอๆกัน
ลดการคายไอลงเองเพราะฉะนั้นตอนนี้ ปริมาณของ
พอๆกัน
น้ำมันที่เราเติมเข้าไปเนี่ยไม่เพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นความร้อนยังเยอะอยู่
เทเข้าไปร้อย ลิตรหนึ่งลิตรหนึ่งเหมือนกัน
แต่ถ้ามีน้ำเย็นๆนะครับแต่ต้องระวังนะครับ
เอาคิวดูฉีดอีกรอบหนึ่งครับ
เสียถูกครับเสียถูก
ดูว่าจะดับไหม
เอาอีกสักท่านหนึ่งอีกสักท่านหนึ่ง
ดูว่าจะติดอีกไหมนะครับ
โอ้ มือมือดับตัวนี้
อาเทน้ำครับ
มือดับ
ทีนี้มันติดไหมครับ
ไม่น่าจะติดแล้ว
ไม่น่าติดแล้วเพราะอะไร
มันเย็น
หนึ่งน้ำมันที่เทลงไปอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งแล้ว
ครับ
หนึ่งต่อหนึ่งแต่ความร้อนยังสูงอยู่ พอโดน ซี โอ ทู ที่มีความร้อนจัดไอ้ความเย็นจัดขึ้นไป ทำให้มันเย็นลงไปอีก เพราะฉะนั้นมันก็ต่ำลงแล้วครับ ความร้อนมันถึงจะติดไม่ติดแล้วครับ ตอนนี้ไม่ติดแล้วดับง่ายไหมครับ โดยปกติที่เราใช้งานเราเราไม่ได้เทน้ำมันเยอะขนาดนี้
ใช่
ก็จะเป็นประมาณนี้ ใส่ใส่น้ำเข้าไปก็ไม่เป็นไรครับ เป็นดินธรรมดา เป็นดินธรรมดา ไม่มีไฟแล้ว
แต่สังเกตอะไรไหมครับ หนึ่งเราต้องปิดไฟก่อน ต้องตัดไฟก่อนอย่าไปเติมความร้อนให้มัน มันจะเหลือความร้อนที่มันสะสมอยู่ในกระทะ แล้วทำให้ ไอของไขมันที่ติดอยู่ที่กระทะนี่มันคายไอติดไฟนะครับ อันนี้เป็น ตัวอย่าง อ่ะพอได้เห็นภาพแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเวลามันเกิดเหตุอย่างนี้จัดการได้ไหมทีนี้ เราสามารถจัดการได้นะครับ ให้รู้วิธี ทีนี้ถ้าเป็นไฟที่ติดที่ถังนะครับ ไฟที่ติดที่ถังแก๊สนะครับ
ครับ
เราดูว่าถ้าไฟติดที่ถังแก๊สนี่เราจะจัดการยังไงนะครับ
ขอจบคลิปสั้นๆไว้แค่นี้ก่อนครับ